สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ไอจะพาทุกคนทำข้าวทอดยำแหนมทานแบบง่ายๆเลยนะคะ เครื่องปรุงก็ตามที่เห็นเลยค่ะ มีน้ำปลา มีมะพร้าวนะคะ พริกแกงแดงนะคะ มีรสดีนิดหน่อยนะคะทุกคน แล้วก็มีไข่หนึ่งฟอง ข้าวสวยก็นี่ค่ะ หุงสุกเรียบร้อยนะคะ และนี่เลยนะคะที่ขาดไม่ได้ก็คือใบมะกรูดค่ะ ใบมะกรูดนี้ไอเอามาจากช่องฟรีซนะคะทุกคน ล้างให้สะอาดเสร็จแล้วก็มาหั่นฝอยๆค่ะ แล้วเราก็จะมาคลุกขยำเครื่องปรุงใส่ลงไปในข้าวนะคะ วันนี้ไอจะชุบแป้งทอดด้วยนะคะทุกคน ก็ละลายแป้งทอดกรอบกับน้ำเย็นจัดนะคะ
เดี๋ยวเราจะมาปั้นนะ มือนี้ต้องเปียกด้วยนะ
ตอนปั้นข้าวนี่ไอจะปั้นข้าวให้แน่นหน่อยนะคะ แน่นๆ เพราะว่าตอนที่ไปชุบแป้งแล้วเอาลงไปทอดเนี่ย ข้าวเขาจะได้แบบว่าไม่แตกออกจากกันอย่างเงี้ยค่ะทุกคน เราจะปั้นข้าวแบบเป็นกลมๆลีๆหรือเป็นแบนๆนี่ก็คือตามใจเราเลยนะคะ แล้วแต่จินตนาการค่ะ
We need to focus. Everything.
ปั้นสวยๆต้องปั้นสวยๆ ปั้นแน่นๆเพราะว่าถ้าไม่แน่นเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะเวลาเราไปชุบแป้งอ่ะมันจะไอเนี่ยค่ะ ข้าวมันจะแตกออก นี่ไง ลงไปทอด วันนี้ไอมีผักชีหอมแล้วก็มีชีฝรั่งนะคะแล้วก็ไอก็จะซอยขิงใส่ลงไปด้วยค่ะ วันนี้แหนมที่ใช้เป็นแหนมของสอขอนแก่นนะคะที่ไอซื้อมาจากร้านเวียดนามค่ะก็จะเป็นแหนมที่เขาแช่แข็งมาแล้วนะคะแล้วเราก็เอาออกมาละลายค่ะเสร็จแล้วก็มาหั่นยำลงไปในข้าวนี่แหละค่ะรสชาติดีมากๆเลยค่ะ เครื่องยำของเราก็เตรียมเสร็จเรียบร้อยค่ะขาดไม่ได้เลยนะคะทุกคนก็คือถั่วลิสงค่ะจะเป็นคั่วหรือทอดตามใจเลยค่ะ ไอคิดว่ารสชาติข้าวทอดของไออ่ะมันค่อนข้างโอเคแล้วนะคะ มีรสชาติที่กลมกล่อม เพราะนั้นตอนที่ยำเนี่ยก็ไม่ได้ใส่น้ำปลาเพิ่มนะคะ เพราะว่าโดยปกติแล้วเป็นคนไม่ค่อยจะชอบทานเค็มนะคะ ก็เอารสชาติแบบกลางๆค่ะ แต่ว่า ข้าวยำเนี่ยทุกคนก็รู้อยู่แล้ว บางคนเนี่ยเขาจะชอบรสแซ่บรสซีดมากเลยนะคะ ก็ใส่พริกเพิ่มน้ำปลาแล้วก็มะนาวเพิ่มเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ถึงเวลามาชิมแล้วนะคะ ผักของเราก็มีเท่านี้ค่ะ ขาดไม่ได้คือใบชะพลูนะคะ กว่าจะได้ทานค่ะ ตอนนี้ใกล้จะสองทุ่มแล้วค่ะ หนึ่งทุ่มสามสิบห้านะคะ น้ำลายไหล
นี่ค่ะ
อืม อร่อย ผักแพรวค่ะ ผักพริกม้า
นี่ค่ะ
อืม
อร่อย
อร่อยได้ง่ายๆเลยค่ะทุกคน วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย